สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาฟัง random กันนะคะ คอนเทนต์นะคะ คนที่คิดทำลาย ทำร้ายนะคะคุณเนี่ยนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมที่เขาทำแบบไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ เช็คพลังงานของคุณดูว่าใช่เนื้อเรื่องของคุณไหมนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ มาดู <coughs> พลังงานของเขานะคะ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้า The Magician ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ดาบนะคะ พลังงานของเขา คนที่คิดร้ายทำลายคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ เป็นคนที่จะต้องชนะทุกเรื่องนะคะ สิ่งไหนนะคะที่เขา เอ่อ เขาเป็นคนยอมแพ้ไม่เป็นนะคะ อ่า แล้ว <coughs> เป็นคนที่ชอบอะไรท้าทายตื่นเต้นนะคะ อะไรที่แบบว่า อ่า เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องสนุกของเขาอะนะคะ เป็นอะไรที่แบบโลดโผนหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบ อ่า ในสิ่งไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะ เขาชอบหมดนะคะ เรื่องท้าทาย เป็น The Magician มี มีเซนส์นะคะที่แรงนะคะ เขาเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ ด้วยการที่ใช้เซนส์นะคะ เขานี่แหละคือการที่ใช้เซนส์ผิดวิธีนะคะ อาจจะจะรู้ว่าตัวเองนะคะ มีเซนส์แล้วก็อ่านใจ <coughs> คนอื่นได้นะคะ รู้จุดอ่อน รู้ว่าใครรักจริง รู้ว่าใครหลอกนะคะ เขาจะใช้เซนส์ประมาณนี้นะ สัมผัสนะคะ เขาก็อาจจะใช้ใน ในการเล่ห์เหลี่ยมในการดูคนนะคะ อาอาจจะใช้ประมาณผิดวิธีนะคะ แล้ว <coughs> วันนี้นะ ในพลังงานนี้นะคะ มีความเสียใจนะคะ เขาเสียใจเขาก็ <coughs> บางคนอาจจะพัก บางคนอาจจะไม่สบายนะคะ แล้วก็นิ่งไป มาดูนะคะว่าเขาทำอะไรกับคุณนะคะ ทำร้ายอะไรคุณนะคะ Justice นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ สิบดาบนะคะ เอ่อ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen Queen of Wands นะคะ เขา เขาไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มอง มองอะไรที่ เขาเลือกสิ่งที่ถูก ถูกต้องนะคะ สิ่ง เอ่อ ขออภัยนะคะ <coughs> เขาจะทำอะไรที่ถูกใจนะคะ เอ่อ ถูกใจมากกว่า ถูกต้องนะคะ เป็นคนที่ หรือให้คุณนะคะทำให้คุณเนี่ย ปิดตาข้างเดียวก็ได้นะคะคือการที่ ทำให้คุณเนี่ยเชื่อใจเขาไว้วางใจเขาแต่นะคะเขาทำอะไรกับคุณคือสิบเหรียญเนี่ยเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็น ทรัพย์สมบัติครอบครัวอะไรก็ตามนะคะ มีเล็กน้อยหรือเท่าไหร่ก็ตามนะคะสิ่งที่เขา อชอบความชอบความ ถูกใจนะคะสิบดาบเนี่ยเขาทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นเหยื่อนะคะเค้ก เขาสามารถที่จะเอาเค้กล่อคุณ แต่ หมายถึงว่าเขาได้ใจคุณแล้วนะนะคะเขาได้ใจคุณก็คือทำดีนะคะ นู่นนี่นั่นทุกอย่างจนคุณไว้วางใจเชื่อใจเขา แล้ว คุณก็รักเขานะคะพอคุณรักเขาเสร็จเขาก็จะ ทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะจะพูดยังไงคุณก็เชื่อเพราะคุณคิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะก็คิดว่าเป็นคู่นั่นแหละนะคะสิบดาบทำให้คุณเจ็บปวดนะคะในเรื่องที่ หักหลังคุณนะคะในเรื่อง เงินนะคะอาจจะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ เงินการเงิน โกงคุณนะคะ ทำงานร่วมกันแต่ไม่ให้คุณรู้เรื่องเงินอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่อาจจะเป็นของของคุณ เป็นส่วนที่คุณจะได้เต็มแต่คุณได้แค่เศษเสี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคือการโกงนะคะ แล้วก็ <clears throat> ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้ เป็นผู้นำเรื่องเป็นผู้เป็นหัวหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Queen of Wands เนี่ยก็คือตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะก็คือ มังกรไฟเนี่ยนะคะ ซึ่ง ดูหน้าคุณเศร้าๆเพราะว่าอะไร คุณอาจจะโดนโกงแต่ว่าคุณ พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณเชื่อใจเขานะคะแล้วคุณก็ไม่รู้นะคะ แต่ทำทำร้ายอย่างอื่นไม่ได้นะคะอาจจะ เขาอาจจะโกงหรือว่าหลอก เอาอะไรให้คุณกินหรือว่า อะไรก็ตามนะคะที่เป็น เพราะว่าคุณได้ให้ใจเขาแล้วไงนะคะเขาก็เลยทำอะไรกับคุณก็ได้จนคุณได้สิบดาบนะคะคือความเจ็บปวด จบนะคะความเจ็บปวดแล้วก็สิบเหรียญนะคะเอาไปจน เหลือเอ่อสิบเหรียญสิบเหรียญเนี่ยนะคะคือมันมีความมั่นคงแต่มันมีการทะเลาะวิวาทวิวาทหรือการมีปัญหาเรื่องเงินนะคะทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเริ่มจากโกงนะคะมากขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่าเราถามว่าเขาทำทำลายนะคะอะไรคุณนะคะในเรื่องการเงิน การ โกงในเรื่อง ทำร้ายคุณให้คุณเจ็บนะคะเจ็บปวดนะคะ สิบดาบเนี่ยบางคนก็ปางตายเลยนะคะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ <coughs> แล้วเขาข้างหน้าเขาอาจจะ เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะคะ ทุกอย่างนะคะ แต่ในจิตใจเขาอะนะคะ คิดทำร้ายคุณนะคะสิบดาบสิบเหรียญ คิดวางแผน ไม่ให้คุณรู้เห็นนะคะ ปิดตาคุณ ให้คุณเห็นแค่นิดเดียวหรือไม่เห็นนะคะบางผ้าพันตาไว้เลยนะ ไม่ให้คุณรับรู้ในสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะแอบทำนะคะ แล้วแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ นี่คือ ถ้ามีเสียงขออภัยด้วยนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ ชอบดื่มนะคนนี้นะหรือดื่มอะไรก็ได้นะคะ และเป็นคนที่ เลี้ยงดูอย่างดี แต่ว่าเขาเป็น เขาจะเหมือนกับว่าเขาเขาเห็นเรื่องเงินนะเป็นหลักนะคะ คือ เขาจะยึดอำนาจ <coughs> นะคะ ที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคน หาเงินก็ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นสามีภรรยาคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ เลี้ยงดูทุกคนนะคะอย่างดีนะคะ แต่ หมายถึงเขาลงทุนนิดหน่อย แต่โกงคุณไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้นะคะทำอะไรอีกนะคะ The The Empress The Emperor ขอไปนะคะ The Emperor The Hermit นะคะ ใช้อำนาจนะใช้อำนาจในทางมืดนะ The Hermit เนี่ยนะคะคือแบบอาจจะเป็นเรื่องภายภายในจิตนะคะอาจจะควบคุมจิตคุณหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มัน ท้าทายเขาอะนะเขาอาจจะชอบเล่น อะไรที่เทาๆดำๆนะคะ เขาอาจใช้อำนาจนะคะแล้วก็ เวทมนต์อะไรเงี้ยเพื่อให้สะกดจิตให้คุณเชื่อ นะคะแล้วให้คุณเนี่ยหลงไหลเชื่อฟังเขาทุกอย่างเอออกับเขานะคะเนี่ยที่คุณสูญเสียมาเนี่ยนะคะสามถ้วยนะคะแล้วก็ไปแอบดึงมือที่สามเข้ามาหรือทำงานร่วมกันกับมือที่สามก็ได้นะคะคุณไม่ยอมนะคะอันนี้คือ สามถ้วยเนี่ยนะที่เขาดึงเข้ามาเพื่อ เป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ ภายนอกดูเป็นเพื่อนนะคะแต่มันอาจจะมีมากกว่านี้เพราะว่าติดกับ ติดกับ The Empress ที่คุณไม่ยอม นะคะถ้าเป็นเพื่อนธรรมดามันไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยคือมันไม่ใช่แล้วนะคุณจะมีเซนส์นะคะ ทีนี้ คุณก็เลยแปลงร่างเป็น Queen of Swords นะคะ เออเขาทำทำลายอะไรคุณบ้างทำร้ายอะไรคุณบ้างนะคะมีมีการอิจฉานะเขาอิจฉาคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคู่ คาม่านะคะเพราะว่าใต้ไพ่มี The Lover เขาก็จะไปดึง มือที่สามนี่แหละเข้ามานะคะเป็นคนที่ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่แบบข้างหน้าดูดี หมายถึงว่า ก็คือเนียนอะหมายถึงว่าเป็นคนดีนะคะ แบบจิตใจดี มีความมนุษยสัมพันธ์ดี ใจดี friendly นะคะ แต่ภายใน โหดร้ายนะ นะคะ เขาพยายามเล่นงานคุณไม่รู้กี่ครั้ง นะคะ ผู้อ่าน ตอนแรกผู้อ่านเปิดเปิดไพ่มานะ นั่ง น้ำตาไหลก่อนร้องไห้ก่อน คือมันโหดมากเลยนะคะ แล้วทีเนี้ย ถึงทำใจได้ถึงอ่านใหม่นะ แต่เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ แต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ นะคะ แล้วเขาเขาพยายามที่จะเดท <coughs> นะคะ ใต้ไพ่นะ <coughs> พยายามที่ไม่พอนะ เขาไม่หยุดนะคะ เขาพยายามที่จะ เดทอะ คืออะไรอะเดทนะคะ จะวนเข้ามาทำร้ายคุณ อืมนะคะ ทีนี้ เอ่อ ทำไมเขาถึงโหดเหี้ยมขนาดนี้ เพราะความโลภ นะคะ เพราะความโลภ บังตานะคะ ที่เขา มองไม่รู้ มองไม่ออกว่า อันไหนผิด รู้นะคะ แต่ว่า มันมีความอิจฉาริษยานะคะ มีความที่เห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้นะ คนแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ แล้วมีคนสนับสนุนก็คือสามถ้วยมือที่สามนะ ร่วมกันนะคะ วางแผนเพื่อที่จะขับ ไล่ให้คุณนะคะ ออกไป แล้วก็ สมบัติ อะไรเงี้ย เขาก็วางแผนที่จะเอาของคุณ นะคะ ในไพ่นะคะ ถ้าใครเอ่อใครพลังงานไม่ตรงอ่ะ ไม่ใช่ของคุณนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องอย่าไปคิดนะว่าเป็นของตัวเองนะคะ เป็นพลังงานไพ่นะคะ ที่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่ยอม เขาต้องการความยุติธรรม นะคะ และทำไมเขาต้องมาอยู่กับ วงโคจรมืด มืดมืดแบบนี้ ดำๆแบบนี้นะ เขาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขามีจิตใจแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนรักใครรักจริงนะคะ The Empress เนี่ยคือคนที่ เอ่อเป็นคนดีใจดีนะคะ แล้วก็คือน่าจะสแกนแล้วแหละ คิดว่าดีไงนะคะ คนเรามันพลาด ทีนี้พอดีว่าผู้ชายคนนี้เขามีเขาเป็น The Magician เขามีเซนส์ไง เขาก็เลยจูนติด ว่าผู้หญิงคนเนี้ย ใจดีรักจริงนะคะ ไปไปมามาก็เลยทำแผนแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าอะไร The Empress เขาไม่ยอม ไม่ยอมฟังไม่ยอมเชื่อมันบงการแบบ คือเขาก็เลยวางแผนที่จะ ทำร้ายมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะ หลายหนแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยก็เป็นคนดีนะคะ คนดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จะให้กินอะไรก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่า เป็นคนดีซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายใคร แล้วอยู่ดีๆไม่มีใครจะไปรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะคนที่คิดร้ายไม่ใช่ใครนะ แล้วก็ คนในครอบครัวนะคะเป็นสิบเหรียญนี่แหละนะคะ ทำให้ เอ่อก็มีคนที่คือเราไม่รู้นะคะว่าเขาจะ นี่แหละถึงทำไมถึงต้องเข้าใจจิตวิญญาณนะคะคุณจะได้อ่านคนออกนะคะ แค่คำพูดหรือว่าอะไรเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นนะคะนิสัยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จิตวิญญาณของคุณจะมีเซนส์เตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดในครั้งต่อไปนะคะ มันมีประโยชน์นะคะที่จะต้องเข้าใจจิตวิญญาณของตัวเองแต่คนเนี้ยบังเอิญว่าเขาใช้จิต เขาใช้เซนส์ในทางที่ผิดมาตลอดนะคะ หลอกลวงก่อนที่จะเจอ The Empress คนเนี้ยนะคะเขาก็หลอกลวงคนอื่นนะคะทีนี้มันสะสม ทำผิดมาเรื่อยๆนะคะครูบาอาจารย์ห้ามก็ไม่ฟังทีนี้เซนส์เขาเริ่มเสื่อม เขาก็เลยความโลภบังตานะคะ ก็คิดไปเอออคนเดียวนะคะ เหมือนคนบ้าคลั่งเหมือนคนแล้วก็ไปร่วมมือกับมือที่สามนะ มือที่สามนี่ก็เป็นคนที่เหมือนกันนะคะความโลภนะคะทำได้ทุกอย่างที่ได้เงินนะคะนี่แหละนะทีนี้เอ่อ The Empress นะคะคนใจดีไม่ไหวนะจะต้องแปลงร่างเป็น Queen of Swords ออกฤทธิ์เลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งพระเดชพระคุณในผู้หญิงคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ไหวจริงๆก็จะ ถือดาบเลยนะคะพร้อมฟัน นะคะแต่ว่า ในระยะเวลานี้ ศัตรูคนนี้ก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนที่จะ พยายามฆ่าพยายามที่จะทำลายนะคะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเบื้องบนท่านดูตลอด แล้วก็ป้องกันให้ตลอดแล้วก็ดูว่าคนคนนี้เขาจะเลิกทำไหม เพราะยิ่งทำก็เหมือนยิ่งทำร้ายตัวเองนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้สู้อะไรเขาปกป้องตัวเองอย่างเดียว เพราะว่าอะไรทำให้เขาเห็นว่า คนดีเขาเป็นแบบนี้ นะคะแต่คนเนี้ยโลภอยากได้ของคนอื่น และมือที่สามอยากได้ของคนอื่นหลอกกันอีกรอบหนึ่งนะคะหลอกในหลอกซ้อนหลอกไปอีกนะคะ พลังงานพี่ไพ่เป็นแบบนี้มีจริงๆนะคะคนที่อยากได้แล้ว ทำทุกอย่าง นะคะทีนี้ หน้าที่บริเวณแห่งนี้นะคะ อ่าเป็นสถานที่องค์กรนะคะ ที่มีคนเหล่านี้อยู่นะคะแล้ว <coughs> มีคนทำแบบนี้ <coughs> นะคะ คนที่บริสุทธิ์เขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เขาบอกใครไม่ได้เพราะเขาโดนทำร้ายไปแล้ว เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเป็นคนที่ รักษาคนที่เป็นรักษาคนดี จิตใจบริสุทธิ์นะคะ ที่เหมือนกันกับผู้หญิงคนนี้แหละ นะคะ แต่เขาก็เลยปกป้องบริเวณนี้ บังเอิญว่าทำไมคุณถึงได้มาอยู่จุดนี้ เพราะว่าคุณชอบทำบุญอยู่แล้ว คุณสวดมนต์ แล้วคุณอุทิศให้ทุกสรรพสิ่ง และที่นี่เขาได้รับบุญนะคะ เขาก็เลยบอกกล่าวทางไพ่นี่แหละมานะคะว่า เขาคุ้มครอง แต่ แต่ปีนี้ที่ผู้อ่านบอกว่าคนเลวนะคะ จะเปิดเผยจะถูกเปิดเผยทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวรกรรมนะคะ จะเห็นในปีนี้แน่นอน เมื่อถึง เดือนที่เขาเกิดนะคะ พ้นไปนะ หรือก่อนนั้นก็ได้ ถ้า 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 อ่า บุญเก่าเขาหมดนะคะ เกิดขึ้นแน่นอน ไม่ เพราะว่าไม่มีใครหนีกรรมตัวเองทำได้นะ ไม่มีใคร ไม่มีใครนะคะ ที่จะหนี กรรม กรรมเลวที่ตัวเองทำได้ รับชาตินี้นะคะ ไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะว่าอะไร ที่คุณน่ะถูกเลือกมา มาเพื่อกำลาบ มาในหัวพวกเนี้ยนะคะ ให้เขาได้ ให้คนที่คิดร้ายนะคะ อ่า อยู่ใน ความ มืดความดำครอบงำเนี่ยนะคะ ให้เขาได้ หยุดเลิกทำ นะคะ แต่ เขายังไม่สำนึก ยังไม่สำนึกนะคะ โชคชะตาจะลงโทษเขา ไม่มีใครทำเขาได้นอกจากโชคชะตาของเขา นั่นคือเวรกรรมนะคะ ที่เขาต้องได้รับ ปีนี้ นะคะ ไม่ใช่ชาติหน้านะ ปีนี้เลย และก็จะเริ่ม เ, เห็นผลเรื่อยๆ คือ นะคะ แต่ในหน้าไพ่เนี่ยบอกว่าเขาพยายามทำร้ายคุณ ทุกวิถีทาง นี่นะคะ ทำร้าย จิตใจ โกงนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณเสียความรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเอง อำนาจที่แบบกดขี่ข่มเหง หรืออครอบงำคุณ ถ้าคุณจะได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะ ทำร้ายเรื่องการตัดขาเก้าอี้เลื่อยขาเก้าอี้นะบางรายนะคะ คือ ให้คุณหูหนวกตาบอดเพื่อที่จะเอาอะไรที่เขาอยากได้นะคะ พอดีว่าคุณมีบุญ นะคะ แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมที่คุณทำกับเขามา ชาติที่แล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ท่านคุ้มครองคุณอยู่ เพราะคุณอยู่ในศีลธรรม แต่เขาไม่ได้อยู่ในศีลธรรม แต่เขาจะได้ โชคชะตาเขาจะลงโทษเขาเองนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ โดนฝึกมาแล้ว <laughs> เมื่อคุณผ่าน คุณรู้ไหมนะคะ ผลตอบรับคุณไม่ต้องพูดถึงหรอก แต่คุณเอาให้ผ่านคือศัตรูหมู่มาร ไหนจะเรื่องจิปาถะ นะคะ คุณมาเจอเจ้ากรรมนายเวรหรือมาเจอเอ่อ เรื่อง toxic แบบสุดยอดนะ เต็มเหนียว สิบเหรียญสิบดาบนะคะ ที่ทรยศคุณเห็นเห็นจัดจะ ทำให้คุณ เข้มแข็งให้คุณมารักตัวเอง เพื่อดึงพลังของคุณคืนกลับมา อยู่กับตัวเองมีสตินะคะ แล้วคุณ กลายเป็น Queen of Swords คุณมีพลังอำนาจมาก และคุณมีพลังทุกอย่างในตัวคุณที่คุณยังไม่ดึงออกมาใช้นะคะ คุณใช้ในทางที่ถูก คุณไม่ได้เอาไป ใช้มั่วซั่วนะคะ คุณจะใช้ Queen of Swords เผด็จการตอนที่มันจำเป็น คุณไม่ได้ใช้กับทุกคน คุณจะใช้กับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณเท่านั้น แต่ถ้าเล่ห์เหลี่ยมแบบกระจิบกระจ้อย คุณก็จะไม่ถือสา เพราะคุณก็อยากชนะก็ชนะ อยากเก่งก็เก่งไป คุณจะไม่พูดอะไร คุณจะปล่อย แต่ถ้ามันเกินแบบเนี้ยนะคะ คุณก็จะออกแบบ <laughs> พระแม่กาลีคุ้มครองคุณเลยนะคะ เป็นพลังอำนาจที่แบบ ถ้าใครนะ ไม่เชื่อนะคะ ก็ ก็ไม่ต้องเชื่อนะคะ ก็ฟังเป็นนิยายนะคะ แต่มันเป็นพลังงานของพี่ไพ่นะคะ ที่ ดึงจิตคนนั้นออก ที่ดึงที่ดึงพลังงานออกมาให้เห็นนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ก็ทิ้งไปนะคะ มาดูต่อนะคะว่าเขาจะได้รับผล ที่เขาทำกับคุณอย่างไรนะคะ Queen of Cup นะคะ เจ็ดเหรียญ สี่เหรียญนะคะ หกดาบ Judgment นะคะ มาเลย เขาก็เอ่อ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาก็ได้นะคะ แล้วเขารอผล รอ เขาอดทน เขาอดทน เขาอยากให้คุณให้อภัย เขา เขาเก็บ เขาแอบเก็บเงินหรือว่าเขาแอบ ซ่อนอะไร ไม่รู้นะคะ แล้วหรือว่าเขา เขารอเอ่อ ให้ได้เงินก่อน เขาก็จะไปหกดาบ ไปรับกรรมเหรอ เพราะว่า เอ่อ เอ่อ Judgment ดักเขาไว้ข้างหน้าเลย Judgment ดักไว้นะ ไม่ให้หนีไปไหน นะคะ คุณน่ะให้อภัยเขาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าคุณไม่ถือโทษ คุณไม่อยากสร้างกรรมสร้างสร้างเวรกับใคร เขาทำให้คุณเจ็บตั้งแต่ดาบแรก คุณก็ให้อภัยเขา คุณทำบุญ กรวดน้ำให้เขา ให้เทวดากรวดน้ำแล้วก็ ทำบุญอุทิศบุญให้เทวดาเขาด้วย ตลอดเวลาที่คุณสวดมนต์ที่ผ่านมานะคะ เขาไม่รู้นะคะ ที่เขามีงานเจริญรุ่งเรืองคุณทำบุญให้เทวดาเขาด้วย แต่เขาไม่รู้นะคะ แต่เขาทำคุณนะแปดเหรียญ นี่นะคะ การทำพิธีการทดลองการ ทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้วแปดหนแปดแปดครั้งเลย โชคชะตาออกมานะคะ อ่าให้เขาหยุดนะ ไม่งั้นเขาทำไม่รู้กี่รอบนะคะ โชคชะตามาหยุดเขาก่อนนะคะ ก็คือใกล้ ที่เขาจะได้รับแล้ว ทีนี้ความสุขที่เขามีนะ ความเพลิดเพลินที่เขาทำให้คุณเจ็บปวด เขามีความสุขนะ ที่ที่คุณเจ็บปวด เขามีความสุขที่เห็นคุณเจ็บปวด แต่คุณมีความสุข เขาเกลียดคุณนะ ความสุขที่เขามีนะคะสาม สิ่งที่เขาทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ ตอนนี้หลั่นล้าไปนะคะ ทุกอย่างพังพินาศ The Tower พลังของ เวรกรรมเขานะ เพราะพลังของสิ่งที่เขาทำและโชคชะตาลงโทษเขา ไม่เหลืออะไร นะคะ เขาเองต่างหากที่จะมาให้คุณช่วยเหลืออีกหกไม้เนี่ยนะคะ ซึ่งคุณจะอยู่ไหมนะ คุณเขาให้คุณ ถ้าเขาต้องการที่จะลดโทษ เขาต้องมาขอโทษคุณ ขอขมาคุณเท่านั้นนะคะ เพราะเขาทำแบบ ให้คุณถึงตาย แต่คุณไม่ตาย เอาพูดอย่างนี้เลย เพราะอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ เนี่ยเขาทำแบบ เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณมีอะไรนะคะ ข้างในที่ที่คุณนับถือเชื่อ แล้วคุณเป็นคนดี เขาทำคนดีอ่ะคุณ เขาทำคนดีอ่ะ แล้วโทษขนาดเนี้ย นะคะ แล้วเขาแค่อะไรพังพินาศหมด นะคะ มันสมควรไหมนะคะ ที่คุณดีกับเขาตลอด นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกว่า Strength the the High Priestess นะคะ จงเข้มแข็งนะคะ ให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ เซนส์คุณนะคะ หรือใครที่อ่านไพ่มาดูก็ได้ จะมีอำนาจ นะคะ เซนส์คุณจะมี พลังอำนาจ มากขึ้น The World คุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ เป็นลูกรักของจักรวาลก็คือเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมนะคะ มีเป็นผู้ให้นะคะ คุณไม่ได้ ใครทำร้ายคุณคุณก็ให้อภัยหมด คุณไม่ถือโทษโกรธใคร เพราะคุณเข้าใจสัจธรรม คุณไม่ได้วิ่งตามกระแส เงินทองหรือใครมีโน่นนี่นั่น คุณไม่แข่งกับใคร คุณแข่งกับตัวเองที่ฆ่าอัตตา จักรวาลส่งคุณมาต่อสู้ กับคนที่มีอีโก้ คนที่ คนที่มีอัตตาครอบงำนะคะ นี่แหละ คุณถึงได้มาตรงนี้ เพราะว่าคุณเป็น คนเข้มแข็ง และคุณฝึกมาแล้ว <laughs> นะคะ เออ The World เนี่ยก็คือแบบคุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง เพราะว่าคุณจะต้องมาเอ่อให้เขา ออกจากมุมมืด ออกจาก โลกมืด อย่าลงไปสีเทาสีดำนะคะ คุณทำให้เขาเห็น ซึ่งคุณบอกเขาไม่ได้ แล้วเขาทำคุณเนี่ยนะคะ ถึงขนาดเดทเนี่ย แต่คุณไม่เป็น เพราะว่าอะไรความดี นะคะ แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ ให้อภัยเขานะคะ คุณเป็นลูกรักของจักรวาลไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสิ่งใดทำลายคุณได้ เพราะคุณเหนือเมฆ <laughs> นะคะ แล้วนี่คือพลังงานของคุณ ถ้าใครไม่เชื่อทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ คุณลองดูนะ ว่าจะตรงไหมนะคะ ถ้าพลังงานตรงถึงจะใช่ ไม่ตรงทั้งหมด ก็มีนะคะ ผู้อ่านขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มีเพลงเสียงเพลงเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ฟังจนจบขอทุกคนมีความสุข สิ่งไม่ดีทิ้งไปนะคะ และก็ ให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไปนะคะ เพื่อปกศีลรักษาเราปกปักรักษาเราคุ้มครองเรานะคะ เราเป็นคนดี อยู่ที่ไหนใครๆก็รักนะคะ แล้วผู้อ่านขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีจงเป็นของคุณนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ผู้อ่านไปแล้วนะคะ เสียงดังนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อน